ยืนยันตัวตนคนละครึ่งเฟส3ที่ตู้ ATM ไปดูกันเลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปยืนยันนะครับ คุณหนึ่งแนะนำให้ไปเปิดที่แอปเป๋าตังกันก่อนนะครับ ไปที่เป๋าตัง ไปที่ G Wallet กดไปที่หน้าหลัก และให้เรามากดตรงนี้ครับ ใช้สิทธิ์ โชว์ขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าท่านเคยยืนยันตัวตนเอาไว้แล้วก่อนหน้านี้ในเฟสแรกๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยืนยันผ่านตู้ ATM หรือว่ายืนยันผ่านธนาคาร ดังนั้นท่านไม่ต้องไปยืนยันที่ ATM นะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้ก็คือพร้อมใช้งานและในส่วนที่เหลือก็รอใช้งานเท่านั้นเองนะครับ ส่วนใครที่ไม่ขึ้นมาแบบนี้มีฟ้องมาว่าให้ท่านไปยืนยันตัวตนก็มี 2 ทางเลือกนะครับ ทางเลือกแรกให้ติดต่อกับธนาคาร ทางเลือกที่ 2 ให้ไปยืนยันกับตู้ ATM ในคลิปนี้ครูหนึ่งจะแนะนำวิธียืนยันผ่านตู้ ATM ซึ่งในตู้ ATM ที่ครูหนึ่งนำมาแนะนำนี้จะมีอยู่ 2 แบบนะครับ ก็คือตู้ ATM สำหรับกดเงินกับอีกตู้หนึ่งเป็นตู้ฝากเงินของธนาคารกรุงไทย วิธีและขั้นตอนนั้นให้ดูและทำตามในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ไปดูกันเลยครับ
ตู้ที่เราจะยืนยันได้ก็ต้องดูตัวนี้ครับ มี Confirm ID แบบนี้ ดังนั้น เข้าใส่บัตรประชาชนคือตำแหน่งนี้ทีนี้ให้เราสังเกตตรงนี้ครับว่ายืนยันตัวตนตัวนี้ครับมันเป็นสีเทาแบบนี้แสดงว่าตู้นี้ใช้ไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าตู้ ATM มันไม่ได้เดี๋ยวหนึ่งจะเปลี่ยนมาอีกตู้หนึ่งเป็นตู้ฝากนะครับแบบนี้ซึ่งตู้ฝากนะครับตำแหน่งการเสียบบัตรประชาชนเขานะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับสังเกตตรงนี้ดีๆนะครับ จะต่างกันกับตู้ ATM นะครับนะฮะอันนี้เราจะมา confirm ครับมาดูที่หน้าตู้เหมือนเดิมครับมาดูตรงนี้ก่อน คำว่ายืนยันตัวตนจะต้องเป็นสีขึ้นมาแบบนี้ไม่เป็นสีเทาๆนะครับอย่างเงี้ยยืนยันได้นะครับดังนั้นให้เราบัตรประชาชนนะครับมาเสียบเข้าไป โดยที่มันจะเสียบเข้าไปไม่ทั้งหมดนะครับเสียบดันไปให้สุดมันจะอยู่แค่ครึ่งบัตรรูปของเราจะอยู่ด้านนอกนะครับ แบบนี้ หลังจากนี้แล้วให้มาที่หน้าตู้ครับ ให้เรากดคำว่ายืนยันตัวตน เลื่อนอ่านตรงนี้ให้ดีครับนะฮะอ่านทำความเข้าใจให้ดีเลยนะครับหลังจากนี้แล้วกดรับทราบและรับรอง ครับเหมือนเดิมครับให้เราเลื่อนอ่านตรงนี้ครับ อ่านไปเรื่อยๆนะครับอ่านไปเรื่อยๆนะครับอ่านทำความเข้าใจให้ดีนะครับหลังจากนี้แล้วกดยินยอม เขาจะบอกว่าโปรดเสียบบัตรประชาชนของท่านนะครับซึ่งเราเสียบไปแล้วล่ะนะครับแล้วก็รอแป๊บนึงนะครับระบบกำลังตรวจสอบข้อมูลเพื่อยืนยันตัวตนของท่าน นะครับ
กรุณารับบัตรด้วยค่ะ กรุณารับบัตรด้วยค่ะ
ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับให้เรา
Please
เอาบัตรออกได้เลยครับ
กรุณา
หลังจากนี้แล้วเราก็มายืนยันในมือถือเราอีกทีหนึ่งครับ
หลังจากที่เราไปทำการยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ให้เราไปที่แอปเป๋าตังที่มือถือเราครับ ไปที่เป๋าตัง และให้เราไปที่ G Wallet กดไปที่หน้าหลัก และให้เรามากดตรงนี้ครับ ใช้สิทธิ์ กดยืนยันตัวตน
ติ๊กยินยอม กดยืนยัน เลือกสแกนใบหน้า สแกน แบบนี้นะครับ เอาหน้าเรานะครับ ให้อยู่ในกรอบแบบนี้ ถ้าเป็นสีส้มนะครับ ยังไม่ได้ให้มือเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับ เขาจะเป็นสีเขียวให้เรากระพริบตา จากที่เราสแกนใบหน้าของเราเสร็จปุ๊บนะครับ จะเข้ามาในหน้าแบบนี้นะครับ ให้เรากดยืนยันข้อมูล เขาจะบอกว่าผลการยืนยันตัวตนสำเร็จเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับทีนี้เราสามารถกดตรวจสอบสถานะล่าสุดตรงนี้ก็ได้นะครับ กดไปที่ตรวจสอบ เขาโชว์เห็นว่ายืนยันตัวตนสำเร็จแบบนี้ เมื่อได้ตามนี้แล้วกดเสร็จสิ้น แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนการยืนยันตัวตนนะครับ
เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถยืนยันตัวตนได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนใครที่มีปัญหาเรื่องสแกนใบหน้าแล้วไม่ผ่านสักทีหนึ่งแนะนำให้นำเอาบัตรประชาชนแล้วก็โทรศัพท์มือถือเราไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทยได้เลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ